หลังจากปล่อยฉากเปิดเรื่องในซีซั่นที่ 7 มาหมาดๆ ริกกับมอร์ตี้ก็ถูกเพ่งเล็งทันทีแหละครับเพราะทีมงานแกตั้งใจสุดๆ ที่จะเก็บเรื่องเสียงพากย์ของตัวละครอย่างริกกับมอร์ตี้เป็นความลับ หลังจัสตินโรแลนด์คนพากย์ทั้งสองตัวละครคนเก่าถูกไล่ออกไป คนก็เลยจับตาดูว่า ไหนเสียงใหม่ของริกกับมอร์ตี้จะเป็นยังไงวะอยากรู้จริงๆว่าจะแก้ปัญหายังไง ถ้าไม่ถูกใจแล้วก็โดนแน่ จนเกิดเป็นกระแสแบนกันขึ้นมาครับ งานนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ คลิปนี้เราลองไปดูผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับการ recast ครั้งนี้ก็หน่อยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง และทำไมคนดูเขาถึงรับไม่ได้ ถ้าเสียงของตัวละครที่พวกเขารักจะเปลี่ยนไป เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราไปลุยกันเลย ความเจ๋งของจัสตินโรแลนด์อ่ะก่อนอื่นขอยกบทอวยให้กับพี่จัสตินโรแลนด์เขาก่อนเลยแล้วกันนะครับ จะได้รู้กันเลยว่าทำไมแฟนๆ เขาถึงเสียดายกันที่จัสตินจะไม่ได้ไปต่อกับริกกับมอร์ตี้นะ คือเราต่างรู้ว่าเสน่ห์สำคัญของเรื่องริกกับมอร์ตี้หรือแม้กระทั่ง Solar Opposites ที่เลื่องชื่อจริงๆ เรื่องความกาวเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากความสร้างสรรค์ของผู้หนุ่มคนนี้จัสตินโรแลนด์ที่ได้ใส่ไอเดียสุดบรรเจิดลงไปใช่ไหมล่ะครับ จริงๆ จะพูดว่าเป็นส่วนหนึ่งก็ไม่ถูก แต่เรียกว่าเป็นทุกอย่างของเรื่องก็ว่าได้เลยแหละ คือไม่รู้ว่าพี่แกไปโดนตัวไหนมาเหมือนกัน หรือในหัวเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ ถึงได้สร้างแอนิเมชันที่โคตรบ้าแบบนี้ขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นบทพูดที่โคตรหลุดโลก จับแพะมาชนแกะมั่วซั่วไปหมด แต่พอมาอยู่ในเรื่องมันกลับกลมกล่อมไปด้วยกันได้ดีซะอย่างนั้น หรือจะเป็นโลกแฟนตาซีที่พี่แกกับทีมงานเนี่ยได้บันดาลขึ้นมา แต่ละอย่างก็ what the มากๆ แถมเส้นเรื่องการผจญภัยที่ผูกกันราวกับคิดมาแล้วเป็น 10 ปี ยิ่งตอกย้ำความเจ๋งของยอดนักครีเอทีฟคนนี้เข้าไปอีก และที่บ้าไปกว่านั้นก็คือแกเนี่ยรับพากย์เสียงตัวละครหลักของตัวเองแบบ 2 ตัวรวด ทั้งริกกับมอร์ตี้เลย และแฟนๆ คิดดูดิ energy ของไอ้สองตาหลาเนี่ยมันโคตรจะบ้าอยู่แล้ว นี่ต้องมาพากย์เป็นคนบ้า 2 ตัวในเวลาเดียวกัน ต้องต่อบทกับตัวเองคิดทุกอย่างในหัวตัวเอง เพื่อให้ถ่ายทอดอารมณ์ของสองตัวละครที่ต่างกันสุดขั้วออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ โอ้โห แค่คิดก็เหนื่อยแทนแหละ แต่ดูพี่แกน่าจะแฮปปี้ดีนะ เพราะตั้งใจมาตั้งแต่เรื่องต้นแบบของริกมอร์ตี้อย่าง The Real Animated Adventures of Doc and Marty และว่าตัวเองจะเป็นคนให้เสียงทั้งสองตัวละครนี้ด้วยตัวเอง และแน่นอนมันประสบความสำเร็จมากๆ ชนิดที่ว่ากลายเป็นแอนิเมชันแห่งยุคไปเลย เพราะมันโดนจริตของพวกชอบความกาว ชอบความสร้างสรรค์ ความตลกร้าย และแน่นอนความบ้านั่นเอง เพราะงั้นเราเลยบอกได้ชัดเจนว่าความเจ๋งของจัสตินเนี่ยไม่ใช่แค่การพากย์เก่งนะครับ แต่เขาเข้าใจตัวละครของตัวเองที่สุด และมีจุดเด่นอยู่ที่ความครีเอทีฟอย่างหาตัวจับยากสุดๆเลยแหละครับ Fun Fact ครั้งหนึ่งพี่จัสตินแกเนี่ยเคยเมาจริงๆ แล้วก็พากย์มาก่อนด้วยนะครับ คือเมาแล้วก็พากย์ไปด้วย หลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละ ซึ่งก็ทำเพื่อจะได้เข้าถึงความเป็น Rick Sanchez แต่สุดท้ายก็ไม่ work สุดๆเลยนะครับ
What happens when we all die? Do you guys worry about that shit at night? All right, forget it. Forget me. I'm drunk. Shit.
ถ้าไม่มีจัสตินโรแลนด์จะส่งผลโดยตรงต่อเนื้อเรื่องแม้จะเปลี่ยนคนพากย์ หลังจากสาธยายความเจ๋งของจัสตินโรแลนด์ไปพอประมาณแล้ว หลายคนคงจะเข้าใจแล้วว่าจัสตินนั้นเขาไม่ใช่แค่คนลงเสียงให้อย่างเดียวนะครับ แต่พี่แกเป็นเหมือนหัวหอกสำคัญของริกกับมอร์ตี้เลยต่างหาก ทีเนี้ยในเมื่อเรื่องมันเกิดไปแล้วจัสตินโดนถอดออกไปแล้ว เรามาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกันบ้าง แน่นอนเรื่องเสียงพากย์ถ้าจะต้อง recast ใหม่ มันทำได้อยู่แล้วแหละ แต่ก็อาจจะทำให้ความต่อเนื่อง หรือ dialogue การต่อบทพูด ไม่ smooth เท่าจัสตินที่พากย์เองทั้งสองตัวละคร ซึ่งมันก็อาจจะค่อยๆ ปรับจูนกันไปได้ในอนาคตนะ แต่เรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยสิ หลายสำนักเห็นตรงกันว่ามันจะมีปัญหาแน่นอน เพราะจัสตินเป็นคนคิดบทเก่าๆ ความหลุดโลกที่เกิดขึ้นในจักรวาลนี้เป็นส่วนใหญ่มากๆ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของริกกับมอร์ตี้เลย ส่วนแดนฮามอนเนี่ยจะรับหน้าที่ทำให้ทุกอย่างมันต่อเนื่อง เพราะพี่แกเป็นนักเขียนบทซีรีส์มาก่อน เขาเลยถนัดแนวนี้ และใช่ครับ แปลว่าหลังจากเนี้ยเรื่องราวจะมีความต่อเนื่องกันมากขึ้น แต่ใครที่โหยหาการผจญภัยแบบจบในตอนเหมือนซีซั่นแรกๆ ก็อาจจะได้เห็นน้อยลงแน่นอนครับ แต่ส่วนตัวพวกเราTooney Tunes น่ะไม่ติดนะครับ ขอแค่เป็นริกกับมอร์ตี้ก็พอใจแล้วล่ะ เสียงไทยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเมืองนอกมีปัญหาแล้วก็อาจจะกระทบต่อซีซั่นถัดไปด้วย จากที่พวกเราตามอ่านคอมเมนต์ของทุกคนมานะครับ มีหลายเมนต์เหมือนกันนะที่บอกว่าจะเปลี่ยนเสียงก็เปลี่ยนไป ยังไงพวกเราก็ฟังเสียงไทยสุดเจ๋งอยู่แล้ว ซึ่งมันก็จริงครับที่เสียงพากย์ไทยนั้นจะไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนเหมือนกับต้นฉบับ แต่อย่างที่เราพูดไปก่อนหน้านะจัสตินเขาไม่ใช่แค่คนให้เสียงอย่างเดียวนะครับ แต่เขาเป็นทุกอย่างของเรื่องนี้ แม้หลังๆจะมีส่วนน้อยลง แล้วไปทำซีรีส์ของตัวเอง อย่าง Solar Opposites ก็ตาม เพราะงั้นเราก็จำเป็นต้องตามข่าวนี้ไว้เหมือนกันริกกับมอร์ตี้จะได้ไปต่อ หรือมีแนวทางยังไง ก็มีผลกระทบกันหมดไปทั่วโลกนั่นแหละครับ ทำไมคนดูถึงรับไม่ได้ถ้าริกกับมอร์ตี้จะเปลี่ยนเสียงคนพากย์เรียกว่าหลังจากปล่อยตัวอย่างและหลายๆภาพของซีซั่นที่ 7 มาเนี่ยกระแสครุกรุ่นของแฟนๆริกกับมอร์ตี้ถือว่าค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียวนะครับและไม่สามารถเดาได้เลยว่าหวยมันจะออกมาหน้าไหนเพราะมันเสียงแตกมากๆซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้กระแสมันแรงขนาดนี้เนี่ยคือทีมงานเขาหมกเม็ดปกปิดความลับอย่างเต็มที่ไม่ให้ใครรู้เด็ดขาดว่าเกิดอะไรขึ้นกับการลงเสียงริกกับมอร์ตี้บ้างทำให้กระแสส่วนใหญ่ของเมืองนอกนะย้ำว่าของเมืองนอกเทไปเชิงลบซะมากกว่าคือบอกว่าจะแบนบ้างแหละบอกว่าจะไม่สนับสนุนบ้างแหละ ถ้าจัสตินไม่กลับมาอย่าหวังว่าเราจะดูบ้างแหละ ถ้าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมริกกับมอร์ตี้ก็จะไม่ได้ยอดดูจากเราด้วยเช่นกัน ใช่ครับ มันรุนแรงขนาดนั้นเลย เพราะข้างต้นที่เราบอกไปเนี่ยจัสตินเขาไม่ใช่แค่คนลงเสียง แต่เขาเป็นบิดาแห่งริกกับมอร์ตี้เสน่ห์หลายอย่างจากเรื่องก็ได้มาจากความสร้างสรรค์ของเขานี่แหละ และถ้าจัสตินไม่อยู่ มันก็จะไม่ใช่ริกกับมอร์ตี้ที่พวกเขาเคยรู้จักอีกต่อไป ไหนจะเรื่องคนลงเสียงคนใหม่อีกจะทำได้ดีเท่าคนเก่าไหม ต้องใช้คนพากย์ถึง2คนหรือเปล่า แล้ว energy มันจะถึงที่จัสตินทำเอาไว้ไหม เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวที่แฟนๆไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย แต่นี้เมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้วก็ต้องยอมรับกันแหละ จะไปรอดหรือไม่รอด ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับวันที่ 15 ตุลาคมนี้ ถ้าไปได้สวยก็อยู่กันยาวๆ แต่ถ้าเละนะครับ บอกเลยว่า feedback ด้านลบ จะถล่มทลาย ถาโถมเข้าใส่วอร์เนอร์และ Adult Swim อย่างแน่นอน ซึ่งแฟนๆเขาว่ากันแบบนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวอยู่นะ ยังไงเราก็ต้องรอลุ้นไปพร้อมกัน แล้วทางเมืองไทยของเราแหละคิดเห็นยังไงกันบ้าง รับกันได้ไหมถ้าริกกับมอร์ตี้จะเปลี่ยนเสียงคนพากย์อะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ จะมีโอกาสที่จัสตินโรแลนด์จะกลับมาอีกไหม หลังจากจัสตินถูกไล่ออกไปเนี่ยแฟนๆต่างก็ถามหาคำตอบว่า เอ้า แล้วแบบเนี้ยหลังพ้นโทษ มีโอกาสที่จัสตินจะกลับมาทำหน้าที่เดิมหรือเปล่า ใช่ไหม แต่เรื่องมันก็กลับพลิกซะก่อน เมื่อเขาโดนยกฟ้องไปเท่ากับเขาเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว แต่ทำไงได้ล่ะ การลงทันในหน้าที่การงานกับชื่อเสียงของเขาได้เสียไปแบบถาวรแล้ว โอกาสกลับไปจึงเป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้เลย จริงๆ คนทั่วไปคงไม่มีทางรู้รายละเอียดหรอกครับว่าภายในเขาตกลงอะไรกันยังไง จะถูกแบนหรือจะถูกแบล็คลิสต์ไม่ให้กลับมาทำแอนิเมชันในเครือ หรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับ แต่พวกเราคิดว่าถ้ามีโอกาสพี่แกก็อาจจะ comeback กลับมาได้นะ หรือไม่แน่เบาะแสทั้งหมดอาจจะแทรกอยู่ใน dialogue บทพูดของตัวละครในริกกับมอร์ตี้ในซีซั่นที่ 7 นี้ก็เป็นได้ เหมือนที่พี่แกชอบแอบใส่คำพูดบ้าๆไว้อยู่ตลอดนั่นเองแหละครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าจัสตินโรแลนด์ถูกดึงตัวกลับมาแล้วก็มันจะกลายเป็นข่าวใหญ่ที่ถูกพูดถึงอีกครั้ง แล้วริกกับมอร์ตี้ซีซั่นต่อๆไปเนี่ยจะเรตติ้งพุ่งกระฉูดแบบหยุดไม่อยู่อย่างแน่นอน แต่ก็อย่างว่าทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับอนาคต และสัญญาที่เราไม่อาจทราบได้นั่นเอง ตัวอย่างของการ recast ที่สมบูรณ์แบบก็สืบเนื่องมาจากเคสในการ recast ของริกกับมอร์ตี้นะครับ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเขา recast กันหรือยัง หรือจะใช้เสียงเดิมยังไง อันนี้คงต้องรอติดตามกันต่อไป แต่สำหรับหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงการ recast ที่สมบูรณ์แบบในวงการการ์ตูนกันนะครับ ว่ามีตัวไหนที่ทำไว้อย่างดีเยี่ยมบ้าง และริกกับมอร์ตี้ควรจะเอาแบบอย่าง โดยครั้งหนึ่งเนี่ยตัวละครกัมบอลวัตเตอร์สันตัวละครหลักจากเรื่อง The Amazing World of Gumball ที่ทุกคนน่าจะเคยดูกันมาบ้างแหละ ก็เคยเปลี่ยนคนพากย์มาหลายคนแล้วเหมือนกันนะครับแน่หลายคนที่ดูคงไม่ได้สังเกตเลยสิ พอเราดูพากย์ไทยกันสินะ เฮ้ คือจะบอกว่ากัมบอลเนี่ยเปลี่ยนคนพากย์มาหลายคนเพราะต้องคงเสียงของเด็กอายุ 12 เอาไว้ตลอดกาลนะครับ โดยที่ผ่านมาก็จะมีโลแกนกรูฟเป็นผู้ให้เสียงคนแรกของกัมบอลตามด้วยเจคอบฮอปกินส์นิโคลัสคันทูและดูคคัตเลอร์ครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ชื่อว่า The Kiss เขาจะให้เหตุผลว่าทำไมเสียงของกัมบอลถึงเปลี่ยนไปเรื่อยๆอีกด้วย เหมือนเป็นการย้ายจักรวาลนั่นแหละ ก็ถือเป็นการ break the fourth wall ที่ริกกับมอร์ตี้ก็อาจจะทำได้เช่นกันนะ เพราะพี่แกก็ออกจะทำอยู่บ่อยๆ
Dude, are you... What's happening? I think
หรือจะเป็นเคสนี้กับเสียงของอากูศัตรูตัวฉกาจของซามูไรแจ็คที่ให้เสียงอย่างเทพเอาไว้โดยคุณมาโกะแต่เพราะเรื่องมันถูกตัดจบลงในปี 2004 แต่ดันถูกดึงกลับมาทำต่อในซีซั่นที่ 5 ตั้งปี 2017 หรืออีก 13 ปีให้หลังเลย ในตอนนั้นน่ะคุณมาโกะเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วเรื่องซามูไรแจ็คก็ขาดอากูไปไม่ได้ด้วย การจะเอากลับมาทำใหม่ต่อยอดให้ซามูไรแจ็คจบอย่างสวยงาม เขาเลยจำเป็นต้องเอาอากูกลับมาอีกครั้งโดยการ recast ใหม่ และได้คุณเกล็กบอลวินเข้ามารับบทนี้แทน และด้วยความที่เป็นแฟนตัวยงของเรื่องนี้ บวกกับชอบตัวละครอากูของมาโกะด้วยเนี่ยทำให้เกล็กทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม และรับไม้ต่อได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยแหละครับ ไม่แน่นะถ้าริกกับมอร์ตี้ได้ recast คนพากย์เสียงที่มีความ impressionist มากพอแล้วก็อาจจะส่งไม้ต่อได้ไม่ยากเลยแหละครับ และอย่างล่าสุดเนี่ยเรื่อง Solar Opposites ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่จัสตินเป็นคนปั้นมากับมือ ก็เพิ่งจะลอยลำไปอย่างสวยงาม และแก้ปัญหาการ recast คนให้เสียงคอโว ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นจัสตินที่เป็นคนให้เสียงได้อย่างยอดเยี่ยม และกวาดคำชมไปอย่างล้นหลาม จากทั้งฝั่งนักวิจารณ์ และผู้ชมทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่เลยด้วย กับการใช้มุกไซไฟภายในเรื่องอย่างไอเทม Voice Fixing Ray หรือปืนรังสีเปลี่ยนเสียง ที่ยิงใส่คอโวหลังจากหมอนั่นโดนลูกดอกปักเข้าที่เส้นเสียง จนในที่สุดเสียงคอโวก็กลับมา แต่มันดันเป็นเสียงของใครก็ไม่รู้แถมพูดเป็นสำเนียงอังกฤษอีกทว่า character ทุกอย่างเนี่ยยังคงกวนตีนแบบฉบับของคอโวเหมือนเดิม เรียกว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนๆ และก็คนดูมากๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นการแก้ไขปัญหาการ recast ได้อย่างสร้างสรรค์มากๆเลย ไม่แน่ว่าริกกับมอร์ตี้ที่เป็นเรื่องราวแนวไซไฟเหมือนกัน อาจจะหาวิธีแก้ที่ใกล้เคียงกันแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่จะใช้มุกเดิมแบบนี้ไม่ได้นะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวอย่างการ recast ที่สมบูรณ์เนี่ยยังมีอีกเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบัคบันนี่เด็กสเตอร์พอร์กี้พิกเมกกริฟฟินซึ่งตัวละครเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ถูก recast มาแล้วทั้งนั้น จึงไม่แปลกที่หลายคนอาจจะไม่ได้ทันสังเกตเลยด้วยซ้ำว่าเสียงของตัวละครเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว เพราะงั้นสิ่งที่เรากำลังกังวลอยู่ มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องน่าห่วงขนาดนั้นก็ได้ แต่ก็นะ เพราะมันเป็นริกกับมอร์ตี้ที่ต้องใช้พลังงานสูงกับการ keep character ด้วย ก็เลยดูเป็นงานยากสำหรับคนพากย์คนใหม่นั่นเองแหละครับ หรือความจริงแล้วทีมงานแอบเก็บความลับขั้นสุดยอดเอาไว้ พูดถึงระหว่างที่นั่งคิดไปคิดมากับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ย เราก็แอบคิดมาแวบหนึ่งชั่วครู่เหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นไปได้ไหมอะที่ทีมงานเขาแอบปกปิดความลับขั้นสุดยอดเอาไว้ โดยที่ใครที่บอกไปอาจจะผิดสัญญาไปจนถึงเรื่องผิดกฎหมายเลยก็ว่าได้ กล่าวก็คือสิ่งที่เราได้เห็นในโปรโมททั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นชื่อตอน ซีนสั้นๆของเบสกับซัมเมอร์หรือฉากเปิดเรื่องที่มันไม่มีอันไหนเลย ให้เราได้ยินเสียงของริกกับมอร์ตี้แม้กระทั่งในโลโก้ก็ได้ตัดชื่อของผู้สร้างออก เฮ้ยแบบนี้มันจงใจเกินไปหรือเปล่าอ้าวหรือว่าเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้เราเห็นในเรื่องอารมณ์แบบให้ช็อกคาจอไปพร้อมกันเลยว่าในท้ายที่สุดแล้วเสียงของริกกับมอร์ตี้จะยังเหมือนเดิมและก็ได้จัสตินโรแลนด์กลับให้เสียงเหมือนเดิมด้วยใช่ครับเป็นเรื่องมโนล้วนๆเลยแต่จริงๆในเม้นต์ของช่องเราเนี่ยเราก็เห็นคนคิดเหมือนกันอยู่ด้วยนะแปลว่าอีกฟากโลกก็น่าจะมีคนคิดเหมือนกันไม่น้อยแหละก็ได้แต่หวังว่าหวยจะออกมาหน้านี้นะเสียงพากย์เดิมทีมสร้างเดิมๆเพิ่มเติมคือ production ใหญ่ขึ้นเราจะได้ดูริกกับมอร์ตี้ยาวๆกันไปเลยนะ แต่ ก็อย่าคาดหวังมากเลยนะครับแค่มโนเฉยๆก็มีความสุขมากๆแล้วแหละครับแต่ทุกคน แล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่แบบที่คิดล่ะจัสตินไม่ได้กลับมาจริงๆจะทำยังไงก็อย่างที่ทีมงานเคยประกาศไว้หลังจากจัสตินถูกไล่ออกว่ากำลังจะ recast หาคนใหม่อยู่ตรงนี้ก็ชัดเจนสักประมาณ 70% ว่าจัสตินคงจะไม่มาแน่ๆแต่ก็ยังเหลืออีกตั้ง 30% ใช่ไหมครับที่เชื่อว่าจะได้ริกกับมอร์ตี้คนเดิมกลับคืนมาแต่ก็ไม่ว่ายังไงก็ตามเรื่องราวก็ต้องดำเนินต่อไปจริงๆจะใช้มุกแบบที่คอโวใช้ใน Solar Opposites ก็ไม่เลวนะใช้ปืนเปลี่ยนเสียงจนกลายเป็นผู้สำเนียงอังกฤษแล้วก็ใช้คนพากย์ใหม่ยาวๆไปเลยคงไว้ซึ่ง character ก็พอหรือถ้าจะ play safe แบบไม่จำเป็นต้องเหนือชั้นเนี่ยก็ cast คนพากย์ใหม่ให้เหมือนต้นฉบับไปเลยก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันนั่นแหละเรียกว่าปัญหาเนี้ยแก้ได้หลายทางอยู่เหมือนกันแต่ feedback ก็คงต้องรุนแรงด้วยเช่นกันนั่นแหละครับแต่ถ้าว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นได้กับทุกสิ่งเสมอนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องยอมรับกันให้ได้นะเพราะยังไงซะเราก็เชื่อว่าทีมงานเขาคิดมาดีแล้วแหละว่าสิ่งเนี้ยมันจะดีที่สุดสำหรับผู้ชมเสมอยังไงพวกเราก็ต้องรอติดตามกันนะครับแด่ริกกับมอร์ตี้ตลอดมาและตลอดไปและเพื่อเป็นการสรรเสริญให้กับริกกับมอร์ตี้พวกเราขอชวนทุกคนมากดไลค์คลิปนี้ให้เราสักคนละ1ไลค์นะครับหรือเราอยากให้ทุกคนบอกสิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่รักในเรื่องริกกับมอร์ตี้ว่าทำไมเราถึงชอบมันทำไมเราถึงรักมันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะครับเดี๋ยวจะตามไปอ่านกันทุกเมนต์เลยและสำหรับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามหรือหลงมาดูคลิปนี้ก็ฝากติดตามให้ช่องของเรา Tooney Tunes ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ